ชีวิตของฝนเคยห่างไกลจากคำว่าสำเร็จ โชคดีที่มีผู้หญิงคนนี้เป็นต้นแบบ ตั้งแต่วันที่เราเหลือกันแค่สองคน แม่ทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ แม่จบแค่ม.3 กับวิชาตัดเย็บ แม่ทำงานตลอด เย็บผ้าตัวแล้วตัวเล่า แม่ไม่เคยสบายเลย เพื่อให้หนู มีชีวิตที่ดีกว่าแม่ หนูเคยคิดว่า แล้วหนูจะได้ครึ่งของแม่ไหม
เพราะฉะนั้นอ่ะคือ told อ่ะมันเป็นอดีต แล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนจาก take อ่ะเป็น took ซึ่ง took อ่ะเป็น verb ช่องสอง take นึกออกปะคือเพราะว่าอันนี้มันเป็นอดีตไง แล้วมันก็เลยต้องเปลี่ยนมา เออ
แล้วอย่างข้อเนี้ย
เออก็นี่ไง ข้อนี้ก็เคยอธิบายไปแล้วนี่ ง่ายจะตาย ยังไม่ get อีกเหรอ มา งั้นเดี๋ยวเอาใหม่ เนาะ เอองั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ
Turn to page 13. On page 13, you will see an exercise with 7 questions. So let's try doing this exercise first. And there are some examples that has been done for you.
แก อันนี้ครูเขาให้หาอะไรนะ
นี่ไงครูเขาให้หา context clue แล้วเอามาตอบตรงนี้
ไอ้บาสอะได้อยู่แล้วแหละเนาะสีล้นขนาดเนี้ยสอบตรงหมอไปเลย
โห สุดยอดอ่ะ เขาลองเทียบคะแนนดูแล้ว อันดับหนึ่งอ่ะ ไม่น่ายาก
โอ้ยเก่งจัง
เฮ้ย ของเราดูแล้วก็น่าจะได้อักษรที่เนี่ย โห เออแล้วก็ได้ยินข่าวว่ามดจะไปต่อเมืองนอกเลยเนี่ย
เออ ใช่ เห็นมันไปสอบชิงทุนที่จีนเลยนะ เก่งเนาะ
เก่งมากอ่ะ
เออ แล้วฝนอะดูไว้หรือยัง
ดูอยู่อะ
อ๋อ ง่ายจะตายยังไม่ get อีกเหรอ แล้วฝนอะดูไว้หรือยัง
แม่ เฮ้ย
สู้นะลูก
วันนี้หนูอาจจะยังทำให้แม่สบายไม่ได้ แต่เราจะสู้ไปด้วยกันนะแม่
Going to learn about two most
เส้นทางที่เธอเดินอยู่ นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย
important reading techniques.
ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่จนกว่าจะเจอจุดหมายที่อาจดูไกลแสนไกล
แม่น้ำสายสำคัญในทวีปยุโรปแม่น้ำโวลก้าถือเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุด
ไม่รู้อีกนานแค่ไหนถึงจะสุดทาง
แม่น้ำดานูบเป็นแม่น้ำนานาชาติและแม่น้ำไรน์เป็นเส้นทางขนส่งสินค้า
โหท่าจะยากนะเนี่ย สู้ๆนะลูก
จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลังว่าอย่ากลับหลังขอให้เดินต่อไปสักวันต้องถึงจุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้เพื่อให้รู้ว่า
มีสามอย่าง โวลก้า ดานูบ ไรน์
เราจะชนะตัวเองได้ไหม
ฝนพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ถึงเราจะไม่ได้เกิดมาเก่ง แต่ถ้าสู้ เราก็ทำได้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูเบญจมาศนะคะ กับรายวิชากิจกรรมแนะแนวนะคะ ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความเครียด เมื่อเราลดความเครียดได้แล้ว เราก็จะต้องรู้จักการสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเด็กๆ หากไม่มีแรงจูงใจ เด็กๆ ก็จะไม่อยากเรียนใช่ไหมคะ วันนี้เรามาพบกับความหมายและวิธีการสร้างแรงจูงใจกันดีกว่าค่ะ แรงจูงใจในการเรียนรู้ แรงจูงใจสู่การเรียนรู้ การที่นักเรียนมีแรงจูงใจในการใฝ่การศึกษาการเรียนรู้ ก็จะทำให้นักเรียนเกิดความกระตือรือร้น ภาคเพียรที่จะเอาชนะอุปสรรคที่เกิดขึ้นในเรื่องของการเรียนจนได้รับผลสำเร็จ ตลอดจนหาแนวทางในตนเอง ให้ตนเองมีความรู้ความสามารถด้านการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยแนวสร้างแรงจูงใจเพื่อให้นักเรียนประสบความสำเร็จมีดังนี้ค่ะ แนวสร้างแรงจูงใจเพื่อให้เรียนประสบความสำเร็จ 1. เป้าหมาย นักเรียนจะต้องตั้งเป้าหมายให้แน่วแน่ 2. วางแผนให้ดี 3. ฝึกคิดบวก และ 4. แข่งขันกับตนเอง ตั้งเป้าหมายให้แน่วแน่ การเรียนที่ขาดเป้าหมายก็เปรียบเสมือนกับการเรียนที่ไร้คุณค่า ไม่รู้ว่าเรียนไปเพื่ออะไร ส่งผลให้เกิดการไม่เอาใจใส่ต่อการเรียน แต่ถ้าเรามีเป้าหมายในการเรียน จะทำให้เรามีแรงผลักดันที่ดีและมีความสุขในการศึกษาในการเรียนรู้ เหมือนเด็กๆปีนี้นะคะ เด็กๆอาจจะตั้งเป้าหมายว่าเทอมนี้ฉันจะต้องได้เกรด 3.00 ขึ้นไปแบบนี้ค่ะ 2. วางแผนให้ดี หลังจากการตั้งเป้าหมายแล้ว เราควรจะต้องวางแผนให้เรียนประสบความสำเร็จด้วยวิธีต่างๆ เช่น ไม่พูดคุยกับเพื่อนขณะที่ครูกำลังสอน จัดทำตารางเวลาการทำการบ้าน ทบทวนบทเรียน สิ่งใดที่เราทำเป็นประจำ มันจะกลายติดเป็นนิสัยค่ะ เช่น การที่เรากลับบ้านมา มีการวางแผนและการจดตารางเรียนไว้ ว่าเราจะทบทวนในรายวิชาใดในแต่ละวัน และเมื่อคุ้นชินกับพฤติกรรม เด็กๆก็จะชินกับการอ่านหนังสือ ทบทวนบทเรียน และจะส่งผลต่อผลการเรียนแน่นอนค่ะ 3. ฝึกคิดบวก เพราะจะทำให้มองปัญหาที่พบเป็นเรื่องเล็กน้อย และช่วยให้เราได้พัฒนาตนเองในทางที่ดี เช่น ถ้าสอบไม่ผ่านและเราคิดในแง่ลบ ก็จะทำให้เราเกิดความเครียดได้ แต่ถ้าเราคิดว่าการสอบไม่ผ่านเป็นเพราะเราตั้งใจเรียนน้อยเกินไป ก็จะทำให้เรามองเห็นวิธีการแก้ไข และนำมาปรับปรุงและพัฒนาตนเองได้ เมื่อเด็กๆมองเห็นมุมอีกมุมหนึ่ง เด็กๆก็จะเห็นว่าเรามีวิธีการแก้ไขปัญหา และเป็นแรงผลักดัน การที่เรามองในมุมบวก จะทำให้เราไม่เครียด ให้เรามีวิธีการแก้ปัญหาต่อไปได้อย่าง มีความสุขค่ะ และ 4 สุดท้าย ต้องแข่งขันกับตนเอง เพราะจะช่วยสร้างแรงกระตุ้นให้เราพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยให้เราตั้งเป้าหมายเอาไว้และพยายามทำเป้าหมายให้สำเร็จ เช่น ในภาคเรียนที่ 1 เราสอบวิชาภาษาอังกฤษได้คะแนนได้ไม่ดี เราก็ต้องแข่งขันให้กับตนเอง ฝึกฝนและทบทวนความรู้ เพื่อให้ในภาคเรียนที่ 2 ได้คะแนนสอบมากขึ้นกว่าเดิม นักกีฬาก็ยังฝึกฝน ไม่มีสิ่งใดที่ไม่ฝึกฝนแล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเด็กๆฝึกฝนตั้งใจ ทบทวนบทเรียน ไม่ว่าอย่างไรคุณครูเชื่อว่าผลการเรียนเด็กๆต้องดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเลยค่ะสำหรับนะคะวันนี้นะคะ การสร้างแรงจูงใจ ในการเรียนรู้ ย่อมมีผลประโยชน์กับเด็กๆแน่นอนค่ะ สำหรับวิธีการเช็คชื่อและส่งงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ แคปหน้าจอวิดีโอที่กำลังรับชมวิดีโอนี้ และโพสต์ลงใต้คอมเมนต์ใต้โพสต์วันนี้ได้เลยค่ะ พร้อมกับพิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ด้วยนะคะสำหรับรายวิชากิจกรรมแนะแนววันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ